คลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมตอนเซลล์ขายกีตาร์ถึงชอบพูดถึงไม้มะฮอกกานีกันจังนะ และทำไมถึงต้องนำไม้มะฮอกกานีมาทำกีตาร์กันล่ะ เริ่มเรื่องเลยก็คือ มีช่างทำกีตาร์คนหนึ่งที่ชื่อพ่อใหญ่แอนโตนิโอเดตอเรสที่กำลังทดลองนำไม้ต่างๆ มาทำกีตาร์ดู จนกระทั่งได้นำไม้มะฮอกกานีมาลองใช้ทำกีตาร์นี่แหละ จบ ถ้าพูดแค่นี้มันก็จะสั้นไปนะ แต่พูดถึงความเป็นมาของไม้มะฮอกกานีกันสักหน่อยแล้วกัน จริงๆ ไม้มะฮอกกานีเริ่มเป็นที่รู้จักจากการที่นำไม้มาใช้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก่อนจนกระทั่งนายแอนโตนิโอเดตอเรสเริ่มนำไม้มาใช้ทำกีตาร์นี่แหละ กลับมาเข้าประเด็นของเราเลยก็คือ และทำไมต้องเป็นไม้มะฮอกกานีล่ะ คือหลังจากที่ช่างทำไม้คนนี้นำไม้หลายชนิดมาทดลองทำกีตาร์ดูก็พบว่าไม้มะฮอกกานีมีความทนทานต่อแรงดึงมหาศาลของสายกีตาร์มากๆทำให้มีอายุในการใช้งานนานขึ้น เพราะไม้ไม่บิดงอตามแรงดึงของสายกีตาร์นั่นเอง และคุณสมบัติของไม้ทำให้เสียงที่ขับมาของกีตาร์นั้นจะได้ยินเสียงย่านทุ้มของกีตาร์เพิ่มมากขึ้น มีความกังวาน ได้ยินเสียงกลางที่พุ่งชัดเจน โดยรวมแล้วก็คือคุณภาพเสียงที่ดี และมีความทนทานมากกว่าไม้ชนิดอื่นนั่นเอง หลังจากนั้นช่างทำกีตาร์หลายคนเลยเริ่มนำไม้มะฮอกกานีมาทำกีตาร์เพิ่มมากขึ้น ขอยกตัวอย่างกีตาร์ในยุคปัจจุบันที่นำไม้มะฮอกกานีมาทำเลยแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือ Gibson J45 Saga SL8 All Solid Dean ML79 Flame Top เกร็ดเนื้อหาสาระความรู้นิดหน่อยนะครับ เคยมีช่างต่างชาติคนหนึ่งนะครับ เคยนำไม้สักของบ้านเรานะครับ ไปลองทำกีตาร์แล้วนะครับ แต่ก็เสียงค่อนข้างมีความทึบนะครับ ไม่กังวาน ก็เลยไม่เหมาะนะครับในการทำกีตาร์นั่นเองครับ โดยสรุปโดยรวมคร่าวๆก็คือไม้มะฮอกกานีนะครับมีความคงทนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ย่านเสียงที่ครอบคลุมนะครับ ย่านเสียงสูง เสียงกลางเสียงต่ำเด่นนะฮะครอบคลุมแล้วก็มีความคงทนนั่นเองครับผมและไม้มะฮอกกานีก็ยิ่งจะหายากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม้ได้รับความนิยม แต่ไม้เติบโตไม่ทันความต้องการของมนุษย์เรานั่นเองครับและนี่คือสาเหตุที่ทำไมถึงต้องเป็นไม้มะฮอกกานีนั่นเองครับผม